สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกันที่เยาวราชนะคะ เราเดินทางด้วย MRT นะคะ ลงสถานีวัดมังกรค่ะ พอเดินออกมาจากสถานีเราก็จะเจอของขายเต็มไปหมดเลยนะคะ เป็นของชาวจีนค่ะ เหมือนอยู่เมืองจีนเลยนะคะเนี่ย ที่แรกก็คือ วัดมังกรนะคะ ใครมาย่านนี้ก็ต้องมาแวะสักการะบูชาที่นี่กันเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวไปข้างในกันเลยค่ะ สถาปัตยกรรมของสไตล์จีนสวยมากเลยนะคะ ขากลับเป็นเวลาปิดของวัดพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปหาอะไรทานกันค่ะ แวะกันที่ร้านติ่มเกี๊ยวยักษ์นะคะ เป็นร้านเก่าแก่ดั้งเดิมเลยนะคะ น่าอร่อยทุกเมนูเลยค่ะ เราสั่งเป็นเมนูง่ายๆนะคะ เป็นน้ำเก๊กฮวยแล้วก็บะหมี่เกี๊ยวต้มยำค่ะ พออิ่มจากร้านนี้แล้วนะคะ เราก็เดินไปร้านอื่นกันเลยค่ะ ดูแต่ละร้านเมนูน่ากิน น่าอร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีอาหารกล่องนะคะสำหรับใครที่อยากซื้อกลับบ้านค่ะ ระหว่างทางก็จะเจอของอร่อยเป็นวัตถุดิบนะคะ เห็ดหอม แล้วก็วัตถุดิบอื่นๆค่ะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ชงชานะคะ วัตถุดิบชา รสชาติหรือกลิ่นต่างๆนะคะ เกี๊ยวซ่าก็มีนะคะ เกี๊ยวซ่า ไส้หมู เกาลัด ของโปรดใครคะเนี่ย เกาลัด ระหว่างทางเราก็เจอไอติมรูปผลไม้ค่ะ ร้านซาลาเปานะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านหะเก่ากันต่อไปนะคะ นี่เราก็ถึงร้านกันแล้วนะคะ ร้านฮะเก่านะคะ เราขึ้นมาชั้น 2 แล้วก็สั่งอาหารมา ได้มา 3-4 เมนูค่ะ บรรยากาศตอนกลางคืนสวยมากเลยนะคะ และนี่ก็คือรูปที่เราถ่ายมาจากร้านฮะเก่าค่ะ วันนี้อิ่มมาก ใกล้ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคน คลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย